สวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ ช่างหนุ่มครับช่วยสอนแนะนำวิธีการปรับกาพ่นสีเบื้องต้นหน่อย ไปดูกันในคลิปนี้เลยครับคุณผู้ชม ผมขออนุญาตแกะกาตัวใหม่ออกจากกล่องนะครับ เพื่อมารีวิวนะครับ ขั้นตอนการปรับกาในเคสนี้เลยแล้วกันนะครับ เมื่อพี่น้องนะครับไปซื้อกามาใหม่นะครับ พวกอุปกรณ์ที่มันแถมมานะครับ ก็จะมีพวกตูดกานะครับ ประแจอะไรพวกนี้นะครับ ประแจแล้วก็ถ้วยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ ผมเราควรจะมีเทปพันนะครับ เทปพันกันรั่วกันซึมนะครับ พันเกลียวนะครับ เทปพันเกลียวเทปประปานี่แหละนะครับ ก็เอามาพันเกลียวในส่วนที่เป็นข้อต่อนะครับ ผมเพื่อป้องกันลมรั่วนะครับ พวกนี้เวลาขันแน่นมันก็ยังรั่วอยู่ดีนะครับ ผมใช้วิธีนะครับ ใช้เทปพันเกลียว แล้วก็ใช้ตัวต่อที่ต่อกับสายลมนะครับเขาเรียกตูดกาที่แถมมา ก็ใช้ประแจของเขาที่แถมมานะครับ ขันเข้าให้แน่นนะครับ ขันเข้าให้แน่นเลย กรณีนี้ในกรณีที่พี่น้องไม่ได้ใช้ regulator หรือเกจวัดลมนะครับ ตัวนี้นะครับคือเกจวัดลมนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้นะครับ เพราะว่าตัวนี้สำคัญมากๆในการพ่นสีนะครับ เราจะเอาไว้วัดค่าปริมาณของลมที่เราพ่นสีในขั้นตอนต่างๆนะครับสำคัญมากๆนะครับผมนะครับ ถ้าจะใช้เกจวัดลมต้องถอดตูดกาตัวเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเกจวัดลมเนี่ยเข้าไปแทนนะครับ เข้าไปแทนในตำแหน่งนี้นะครับ เกจวัดลมส่วนมากนะครับเขาก็จะมีเกลียวมาตรฐานอยู่แล้ว คือใส่ได้กับกาทุกรุ่นนะครับ ทีนี้นะครับประแจที่มันแถมมามันจะใช้ไม่ได้กับอ่าเบอร์เบอร์เบอร์เอ่อเบอร์เบอร์น็อตของเกจตัวนี้นะครับ เราต้องใช้ประแจเบอร์สิบหกนะครับ มาเป็นตัวขันให้แน่นนะครับ จับให้มั่นนะครับ ผมขันให้แน่นเพื่อไม่ให้มีช่องว่างให้ลมออกมาได้นะครับ ตัวเกจนะครับ เราสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ผมว่าจะเอาตัวเลขไว้ตรงนี้นะครับ หรือจะให้มันออกมาตรงๆ หรือจะให้มันไปอยู่ทางด้านหลังสามารถตั้งได้เลยนะครับ ผมเพียงแค่คลายน็อตแล้วก็หมุนหมุนหาตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ อ่าหลังจากต่อเกจเสร็จแล้วความยาวก็จะเพิ่มประมาณนี้นะครับ นิ้วกว่าๆหลังจากนั้นนะครับ ข้อต่อต่อไปก็คือใช้กับตัวตูดกาที่มันแถมมากับกาได้เลยนะครับ เหมือนกันข้อต่อพวกนี้นะครับ เราก็ต้องพันเกลียวนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลมรั่วซึมนั่นเองนะครับ วิธีการพันก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะครับ ผมผมพันแบบนี้มันก็ไม่รั่วนะครับ <laughs> เอาที่สะดวกสบายเลยแล้วกันนะครับ ผม นี่ผมก็พันขยุกขยุยกระจุกกระจุกไว้อย่างนี้แหละนะครับ เอาหนาๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวตูดกาขันเข้าไป ก็ขันให้แน่นอีกเช่นเคยนะครับ อ่าตัวนี้ ใช้ประแจที่มันแถมมากับตัวกล่องได้เลยนะครับ ขันให้แน่น นี่ นี่ จับให้มั่นนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ลมรั่วซึมนั่นเอง นี่ สังเกตกล้ามขึ้นเลย <laughs> เอาให้แน่นนะครับ แต่อย่าให้ขาดนะครับผม <laughs> พอแล้วบ้างช่างหนุ่ม เดี๋ยวน็อตขาดนะ <laughs> โอเค พอละนะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ ผมถนัดซ้ายนะครับ ตัวเลขผมก็เลยเอาไว้ฝั่งขวานะครับ ผมจะได้ดูง่ายๆเวลาผมกดไกลอย่างนี้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวถ้วยนะครับผมเขาก็จะมีเกลียวมาให้นะครับ การใส่ถ้วยก็คือมันจะมีเขาเรียกหางปลาไหมตัวบิดลูกบิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ประคองถ้วยนะครับ ให้แกนมันตรงนะครับ แล้วเราก็บิดตัวเกลียว ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ ตัวถ้วยสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้ เราคลายหลวมๆแล้วก็หมุนองศาถ้วยนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จับถ้วยแล้วก็พร้อมบิดนะครับ บิดลูกบิดกับจับถ้วยประคองบิดไปพร้อมกันนะครับ เราจะไม่จับถ้วยบิดนะครับ เดี๋ยวตรงเกลียวมันอาจจะแตกได้นะครับ ตรงนี้มีความเปราะบางพอสมควรนะครับ ต้องจับทั้งตัวเกลียวแล้วก็จับทั้งตัวถ้วยแล้วก็บิดไปพร้อมกันนะครับ อย่างนี้ก็ยังตั้งไปนะครับ เราจะเอาถอยหลังลงไปเอียงองศาลงไปอีกนิดนึงนะครับ ค่อยๆตั้งนะครับผม อ่ะ บิดแน่นแล้วก็โอเค องศาตรงเนี้ยเหมาะสมแล้วนะครับ ทีนี้ตัวถ้วยตัวเนี้ยบางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะครับ แต่รุ่นเนี้ยเขาจะมีขาแถมมาให้นะครับ เขาจะติดมากับตัวถ้วยเลยนะครับ มันสามารถตั้งได้ถ้วยไม่คว่ำเอียงนะครับ คุณผู้ชม นี่ หายากอยู่นะครับ ที่จะมีขาค้ำมาให้อย่างนี้ แต่การุ่นนี้เขาแถมเขาเขาติดตั้งมาให้เลยนะครับ มันเป็นเฉพาะของเขาเลยนะครับ อ่า ถ้าไม่มีขาล่ะเป็นไงนะครับ เวลาตั้งมันก็เอียงตะแคงอย่างนี้นะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะล้มไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีสีเนี่ย ฝาก็หลุดสีกระจาย <laughs> แต่รุ่นนี้ดีครับ เขาให้ขาตรงเนี้ยแถมมาด้วยนี่ครับ พับออกมาแล้วก็ตั้ง องศาก็จะได้พอดีมอเจาะพอดีเลย มาดูการตั้งกากันบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับ คือตัวเปิดม่านสีนะครับ ม่านสีก็คือมันจะมีแคบกับกว้างนะครับ ตัวรองลงมาตรงนี้ก็คือตัวปล่อยปริมาณสีนะครับ ให้ออกมากออกน้อยนะครับ ตัวถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นวาล์วเปิดลมนะครับ คุณผู้ชม ในกรณีนี้นะครับ เรามี เกจวัดลมอยู่แล้วนะครับ ตัววาล์วเปิดลมที่ตัวกานะครับ ให้เราเปิดออกสุดนะครับ คุณผู้ชมให้เราหมุนเกลียวออกมาฝั่งซ้าย ทวนเข็มนาฬิกาออกมาจนสุดนะครับ เพราะว่าเราจะไปควบคุมลมด้วยเกจวัดลมแทนนะครับ ตัวนี้เราต้องปล่อยให้ลมมันไหลผ่านโดยสะดวกนะครับ แล้วเราก็จะปรับที่เกรดแทนตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เสียบสายลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับเขาก็จะมีเข็มวัดค่าอยู่นี้นะครับ ตัวม่านนะครับ ตัวม่านตัวนี้ก็คือถ้าหมุนซ้ายสุด มันก็จะออกม่านกว้างสุดของการุ่นนี้นะครับ ถ้าหมุนขวาสุดมันก็จะออกแคบที่สุดของการุ่นนี้นะครับ ผมจะเปิดกว้างสุดไว้ก่อนนะครับ กว้างหรือแคบเนี่ยแล้วแต่หน้างานของพี่น้องเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปล่อยปริมาณไหลของสีนะครับ การควบคุมสีนะครับ ทีนี้นะครับ การุ่นนี้มันไม่มีจุด mark นะครับ เราอาจจะใช้เหล็กนะครับมาเคาะนะครับ ให้เกิดตำหนิ เพื่อจะรู้ว่าจุดนี้คือจุดหมุนนะครับ จุด mark ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้กาเราเป็นริ้วรอยนะครับ เราก็สามารถใช้เทปกาวแบบนี้นะครับ ปิดลงไป แล้วก็ใช้ปากกาแต้มเป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าจุด mark เราคือตรงนี้ อ่า ในกรณีนี้ผม ขออนุญาตใช้เทปกาวนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาแต้ม mark ลงไปนะครับ เกลียวนี้หมุนเข้าไปสุดนะครับ หมุนเข้าไปสุด แล้วทีนี้เราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมา สองถึงสาม รอบนะครับ คุณผู้ชมในในเคสนี้นะครับ ผมจะตั้งออกที่สามรอบนะครับ หมุนขวาสุดนะครับ แล้วดูจุด mark อยู่ตรงนี้นะครับ หมุนซ้ายนะครับ ให้จุด mark มาอยู่ที่เดิมนะครับ ให้เรานับหนึ่งรอบนะครับ กานะครับ กาพ่นสีนะครับ โดยมาตรฐานแล้วก็จะใช้อยู่ประมาณสองรอบถึงสามรอบนะครับ คุณผู้ชม แต่ผมส่วนตัวแล้วส่วนใหญ่ถ้าพ่นงานเต็มชิ้นเนี่ย ผมก็จะตั้งอยู่ที่สามรอบนะครับ หมุนให้จุด mark มาจบลงที่เดิมนะครับ ก็นับเป็นหนึ่งรอบนะครับ ส่วนตัวเกจวัดลมเนี่ย เราต้องเสียบสายลมเข้าไปก่อน เกจวัดลมถึงจะทำงานนะครับ คุณผู้ชม หลังจากเติมลมลงไปแล้วนะครับ เข็มที่เห็นตรงนี้คือแรงดันนะครับ ที่มันมาจากถังลมนะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ลมที่เราจะใช้นะครับ คุณผู้ชม แรงดันที่เราจะใช้จะอยู่ในโซนขีดสีเขียวนะครับ คือแรงเวลาเราตั้งเกจลมเนี่ย เราจะกดไกเข้าครึ่งหนึ่งนะครับ กดไกเข้าครึ่งหนึ่งแล้วเข็มมันจะตีกลับเห็นไหมครับ ตรงนี้คือกดไกเข้าไปแล้ว อันนี้คือลมที่เราจะใช้แต่เนี่ยมันแรงเกินไปนะครับ คุณผู้ชม เราจะตั้งนะครับ เราจะตั้งลมด้วยเกจวัดลมนะครับ คุณผู้ชม ด้วยการกดกาเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนเข็มให้มันถอยลงมาอยู่ในโซนสีเขียวนะครับ มันเป็นตัวเลข ยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ เข็มอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราหมุนถอยเข็มลงไป นะครับ ให้อยู่ที่ตัวเลข ยี่สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเป็นบาร์ก็จะอยู่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด บาร์นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับปริมาณม่านสีนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันกว้างกว้างสุด ถ้าเราหมุนขวานะครับ ม่านมันก็จะแคบลง นี่มันก็จะกลายเป็นหัวแหลมๆพุ่งไกลๆนะครับ ถ้าหมุนซ้ายออกมา มันก็จะกว้างสุดของการุ่นนี้นะครับ กว้างแคบเนี่ยขึ้นอยู่กับหน้างานคุณผู้ชมที่จะใช้เลยนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นการปรับสีนะครับ ก็ปล่อยอยู่สองรอบ ถึงสามรอบนะครับ ให้ดูม่านอีกทีนึงนะครับ กาตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับโอ้โห ในระยะ ยี่สิบ ยี่สิบ เซนติเมตรเนี่ย หัวกว้างพอสมควร ที่พ่นนี่คือน้ำเปล่านะครับ คุณผู้ชม โอเค เราไปเทสกับงานจริงกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผลงานมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างกับกาลูกนี้นะครับ ลมที่ใช้พ่นสีนะครับ ก็จะอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเป็นบาร์ก็จะอยู่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด บาร์นะครับ ในในงานนี้นะครับ ผมปล่อยสีอยู่สามรอบนะครับ ม่านสีเปิดสุดนะครับผม ระยะห่างของหัวกากับชิ้นงานนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ประคองระยะห่างแล้วก็ความเร็วคงที่นะครับ ผมเดินกาครึ่งทับครึ่งลงไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นไหมครับ ละอองสีก็จะออกมาเรียบเนียนเสมอกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ ต่อไปก็เที่ยวที่สองนะครับ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับพ่นเหมือนกันกับเที่ยวที่หนึ่ง นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็พักเที่ยว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ไปต่อกับ ขั้นตอนการเคลียร์แลกเกอร์เลย เคลียร์แลกเกอร์นะครับ เคลือบแลกเกอร์หรือเคลียร์แลกเกอร์อันเดียวกันนะครับ ก็จะใช้กาลูกเดียวแต่ว่าปริมาณลมนะครับ เราจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดแปด ถึง สอง บาร์นะครับ คุณผู้ชม ก็ประมาณสัก สี่สิบ ถึง หกสิบ พี เอส ไอ นะครับ ก็จะพ่นเคลือบอยู่ สอง เที่ยวนะครับ แต่ละเที่ยวก็จะพักเที่ยวอยู่ สิบ นาทีนะครับ อันนี้คือเที่ยวแรก ก็จะเห็นว่ากาก็ม่านกว้าง แล้วก็พุ่งละอองดีด้วยนะครับ สม่ำเสมอนะครับ พ่นง่ายเบามือนะครับ คุณผู้ชม พักหลังจากพัก สิบ นาทีนะครับ ก็ต่อเที่ยวที่สองเลยนะครับ พ่นเปียกฉ่ำเหมือนเดิมนะครับ งานพ่นนะครับ จะให้สวยให้เนียนนะครับ องค์ประกอบก็คือ อ่าหนึ่งอ่ะกาพ่นสีนะครับสองนะครับ สำคัญที่สุดเลยก็คือ ลักษณะท่าทางความเข้าใจในวิธีการพ่นการสังเกตน้ำแลกเกอร์ การสังเกตเม็ดนะครับคุณผู้ชม นี่จบเที่ยวที่สองนะครับ แล้วก็มาดูผลงานกัน นี่ครับผม ผิวแลกเกอร์ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ พี่น้องถามไถ่เข้ามานะครับผมว่าแนะนำสอนวิธีการปรับกาพ่นสีหน่อยนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ พี่น้องมีคำถามนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับด้านงานซ่อมสี อยากปรึกษาอยากสอบถามยินดีนะครับผมทัก inbox ทักไลน์ทักข้อความคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมไว้ผมมีโอกาสผมจะมาทำคลิปเพื่อจะตอบคำถามพี่น้องแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับขอขอบคุณนะครับการสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมคลิปการอุดหนุนสินค้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจต่างๆกราบขอบพระคุณพี่น้องมากๆเลยนะครับผมช่างหนุ่มก็จะทำคลิปแชร์ประสบการณ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องท่านไหนที่สนใจกาลูกนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ผมจะให้เบอร์โทรน้องเจนไว้นะครับ เบอร์โทรและไลน์ของน้องเจนสามารถ add เข้ามาหรือ ข้อความเข้ามาในเพจก็ได้หรือนะครับคอมเมนต์ในเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะติดต่อให้น้องเจนติดต่อกลับไปหานะครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม และอีกครั้งครับถ้าสนใจกาลูกนี้นะครับผมทักข้อความ inbox คอมเมนต์หรือจะทักโทรหาน้องเจนได้เลยนะครับด้วยเบอร์โทรที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วคุณผู้ชมช่างหนุ่มสวัสดีครับ